จากรายงานของ อ่าสภาพัฒน์เนาะ ตั้งแต่ปีห้าเก้าตั้งแต่ปีห้าแปด กาฬสินธุ์เป็นจังหวัดที่ ยากจนที่สุดเป็นอันดับที่สามจากท้ายของประเทศไทย ชนะแต่แม่ฮ่องสอน แต่ว่าแม่ฮ่องสอนเนี่ยเขา จี เอช พี ดัชนีความสุขเนี่ยเขาเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทย ถึงเขาจะจนแต่เขามีความสุขเขาอยู่ในภูเขาเขาอยู่ในธรรมชาติ แต่เราเนี่ย ความสุขก็ไม่มีและเราจนด้วยแสดงว่าเราแย่กว่า นี่คือเรื่องเร่งด่วนที่เราจะต้องคิด ผมถึงคิดว่ารอบนี้ที่เราอยากจะคุยกันคือเราจะกำหนดนโยบายจังได เรื่องเร่งด่วนที่สุดสำหรับเราเอง โดยเฉพาะยิ่งในการกำหนดเป็นนโยบายของเราในการไปเว้ากับพี่น้องประชาชนในการไปหาเสียงกับพี่น้องประชาชนเนี่ยผมว่าเรื่องเร่งด่วนตอนเนี้ยคือเรื่องของปากท้องเรื่องเศรษฐกิจ สามอำเภอเฮากาฬสินธุ์เขตหกเนาะกุชินารายเขาวงนาคูผมไปศึกษาข้อมูลมาแล้วผมไปศึกษาอยู่จุฬาลงกรณ์ศึกษากับมหาวิทยาลัยขอนแก่นที่เขามีที่มีนักวิจัยเพิ่นเฮ็ดข้อมูลมา เนี่ย ผมพบแล้วว่าเฮ็ดหยังเฮายังจน ที่จนนี่เนาะ มาเบิ่งที่ จี ดี พี ของทางภาคอีสานมันเป็นจังซี่บ้านเฮาก็เป็นคือกัน ในเขตหกของเฮานี่ก็เป็นคือกันคือหยังคือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของรายได้ของพวกเราน่ะมันมาจากภาคพาณิชยกรรมและบริการ นะ ส่วนภาคเกษตรเนี่ย สร้างรายได้ให้เราแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกท่านนะท่านพ่อผู้ใหญ่นะช่วยกันคิดเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังแล้วเขามาตกผลึกกันเนาะอ่ะภาคอุตสาหกรรมเรามี สามสิบเปอร์เซ็นต์ อุตสาหกรรมเราน้อย แต่ถ้ามาดูที่โครงสร้างประชากรเรามีประชากร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในภาคเกษตรนี่เขตของเฮาเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเกษตรกรของเฮา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือภาคพาณิชย์เท่านั้นคนของเฮาเนี่ยภาคพาณิชย์นี่ร่วมทั้งภาคการท่องเที่ยวภาคการบริการภาคข้าราชการด้วยนะ นี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่คน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหล่านี้เนี่ยกลับเป็นคนที่หาเงินมาในระบบของเราถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครึ่งนึงของกระเป๋าเฮาเนี่ยคน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หาคนส่วนใหญ่เฮา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่หาได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินที่เราต้องการที่เราทำได้อยู่ทุกวันนี้ แปลว่าหยังแปลว่าสาเหตุที่เราจนเนี่ย มันเกิดจากโครงสร้างนี้ผิด โครงสร้างนี้มันผิดมันเฮ็ดให้เขาจน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะแก้เกมคือหยัง มันน่าละอายมันชอกช้ำใจที่เราจะได้ที่โหล่ของประเทศไทยมันน่าอายว่ะกาฬสินธุ์แม่งดินดำน้ำชุ่มซื้อมันกับกาฬสินธุ์น้ำดำเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ที่โหล่ของประเทศไทยได้ยังไง ผมคิดว่านโยบายของเขตเฮา สิ่งที่เฮาจะต้องเฮ็ดคือ ที่เราจะเข้าไปสู่ นำเสนอต่อพี่น้องประชาชนเนี่ย เรื่องเนี้ยเรื่องด่วนเลยที่เขาจะต้องเว่าคือเราจะต้องพาพวกเรา เริ่มจากเขตเราเองเริ่มจากเฮาสามอำเภอเฮาเนี่ยบัวขาวเขาวงหน้าคู่เฮาเนี่ย เขาจะต้องพาพี่น้องเขาหนีจากอันดับบ๊วยของตารางฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนี่เราได้ที่โหล่มันจะตกดิวิชั่นแล้วตอนนี้นะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะเห็นคือเราจะต้องพาพี่น้องเราหลุดจากที่โหล่ของประเทศไทยให้ได้ คืออย่าง ผมคิดว่าสิ่งที่เขาต้องนำเสนอกับพี่น้องประชาชนให้ชี้ให้เขาเห็นเลยกำหนดเป็นนโยบายของเขาคืออย่างเราต้องเปลี่ยนโครงสร้าง population โครงสร้างทางเศรษฐกิจเราจะต้องย้ายคน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ในภาคเกษตรนี่ สร้างนโยบายขึ้นมา หนึ่งก็คือ create งาน create องค์ความรู้สอนเขาดึงนโยบายต่างๆขึ้นมาเพื่อให้หยังเพื่อกระจายเขาออกไปสู่ภาคที่มันทำเงินเห็นบ่ภาคประกอบการภาคธุรกิจเนี่ยเห็นบ่เขาต้องดึงเขาเข้าไป แต่เขาบ่ได้ฝึกฝึกฝึกมาค้าขายพี่น้องเกษตรกรเขาเขาต้องดึงเขาอย่าไปผลักดันเขาไปเฮ็ดในสิ่งที่เขาถนัดเขาต้องเฮ็ดจากสิ่งที่เขามี สิ่งที่เขามีคือหยังสี่อำเภอเขาเนี่ย ผมกำลังสนใจอยู่สองอันพี่น้อง หนึ่งคือเกษตรอุตสาหกรรมแบบประณีต เขาเขาวง ข้าวเขาวงข้าวเหนียวที่ดีที่สุดในประเทศไทยไปไซก็ตามร้านขายเขาไม่ใช่ปักว่าข้าวเหนียวเขาวง เพราะฉะนั้นเราจะต้องชูตรงนี้คนที่ทำเกษตรของเราจะเป็นเกษตรประณีตแล้วส่งเสริมเข้าไปเกษตรอินทรีย์เฮ็ดให้มันปลอดสารพิษ ต่อมาคือภาคการท่องเที่ยว เรามีวัดวังคำเรามีกุดว่าที่บัวขาวเรามีอ่างเลืองซิวผาละแนงที่นางคู เขาจะต้องดึงคนของเขาเนี่ย ทำให้เกิดนโยบายทางศักยภาพในการให้บริการทางภาคธุรกิจท่องเที่ยวและการบริการ ส่วนเฮาที่อาสาจะเข้าไปในสภาคืออย่าง คือเราต้องไปไฟเอางบประมาณการสนับสนุนจากภาครัฐต่างๆโครงสร้างพื้นฐานต่างๆมา support เฮาหม่องนี้ นโยบายที่เฮาจะชูกับประชาชนง่ายๆเลยเขาบอกข้อนี้แหละสิ่งที่เราจะทำคือเราจะพาพวกเราหลุดจากความยากจนเราจะหนีให้พ้นจากที่โหล่ของประเทศไทย เราจะต้องพาสามอำเภอเราเนี่ย ไปให้พ้นก่อนกาฬสินธุ์อำเภออื่นเขาเห็น เขาจะตามเฮาเนาะพอผู้ใหญ่ว่าบ่เอาผู้ใดคิดอย่างไรเสนอกันมา กับนโยบายเฮา